To be PROfessional.
กลับเข้าสู่ To be PROfessional นะครับกับช่วง Born to be PROfessional ครับพอได้ยินช่วงนี้เนี่ยแน่นอนครับต้องนึกถึงดรสมศักดิ์ใช่ไหมล่ะครับหลายๆท่านคงกำลังรอพบดรสมศักดิ์อยู่ วันนี้นะครับดรสมศักดิ์จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจนะครับมาฝากคุณผู้ชม ไปชมพร้อมๆกันเลยครับในช่วง Born to be PROfessional ครับ
ช่วง Born to be PROfessional.
ในแวดวง สังคมชั้นสูง หรือในแวดวงเซเลบริตี้ดาราชั้นนำของเมืองไทยเนี่ยนะครับ ก็มีบุคคลหลาย ๆ ท่านนะครับที่มีทรงผมที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นอัตลักษณ์เป็น identity ของตัวเองเลย หลาย ๆ ท่านคงอยากสงสัยว่า เอ๊ะทำไมคนนี้เขาจะต้องทำผมอย่างนี้ตลอดเวลานะครับ ท่านแรกเนี่ยผมอยากเสนอคุณลีพึ่งบุญพระ ทุกท่านคงอ๋อทันทีนะครับ แม้แต่ตัวผมเองผมก็ต้องอ๋อเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเวลามีโอกาสที่ไป งานด้วยกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทรงผมของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวเลย ด้วยความที่เรา สนิทกันนะครับ แล้วก็ใกล้ชิดกัน เราก็ได้มีโอกาสรับทราบว่าทำไมเหตุใดคุณลีถึงจะต้องทำผม big hair ขนาดนั้นนะครับ ในแฟชั่นในยุโรปเนี่ยนะครับการที่ผู้หญิงทำผม ใหญ่ๆ โตๆเนี่ยเขาเรียกทรง big hair นะครับหนึ่งทำให้เกิดความ elegant ในตัวนะครับ ดูแล้วสง่าโก้นะครับ อันที่สองก็คือว่าทำให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะดูแล้วมีพลังนะครับ ในความว่า big hair นะฮะทำให้เกิดพลังงานที่เกิดในตัวเกิดขึ้น อันเนี้ยได้คุยกับคุณลีพึ่งบุญพระดูว่าเป็นเรื่องจริงนะ แต่เรื่องสำคัญของคุณลีเลยคือ คุณลีเนี่ยมีเส้นผมที่น้อยไม่ค่อยเยอะนะครับฉะนั้นเวลาที่คุณลีเองเนี่ยทำผม sleek ลงหรือแฟบๆเนี่ยก็จะทำให้เส้นผมเหลือน้อยนะครับดังนั้นก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องมีการยีแล้วต้องมีการทำให้ดูผมมี volume มากขึ้น อันนี้นะครับเป็นความสามารถของช่างผม นี่เรื่องจริง ช่างผมของคุณลีเนี่ยผมต้องปรบมือให้เลยนะครับว่าเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถมากในการที่สามารถที่จะทำให้ผมเนี่ย จำนวนน้อยๆเนี่ยทำให้ฟูและใหญ่โตขนาดนี้ได้ ถึงขนาดนี้พายุมายังไม่พัดเลยนะครับ ส่วนในแง่คำแนะนำนะฮะสำหรับผู้หญิงที่มีผมที่ชอบทำ big hair หรือว่าผมที่มีปัญหาเช่น มีผมน้อยแล้วต้องการยีผมให้พองฟูเนี่ยนะครับคำแนะนำข้อที่1ก็คือ เอาวิกเข้ามาช่วยได้ ใส่วิกนะครับ ใส่วิกเลย เพราะว่า หนึ่งถ้าคุณมีการดัดผมบ่อยๆทำสีผมยีผมบ่อยๆเนี่ยมันเป็นการทำลายเส้นผมมีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับเขาจะทำผมอย่างเงี้ยผมบางมากนะครับปรากฏว่าทำไปทำมาเนี่ยผมร่วงเยอะมากนะครับผมแนะนำให้ใส่วิกแรกๆอาจจะเขินหน่อยแต่ตอนนี้เชื่อไหมฮะสาวสังคมชั้นสูงของเราหลายๆท่านนะครับใส่วิกกันแล้วนะครับแล้วก็ทำให้ดูสุขภาพดีขึ้นนะฮะดู healthy ขึ้นดูเป็นคนที่มีเนื้อผมเยอะมากขึ้นครับ ข้อที่2เองเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนที่รูปศีรษะสวย หวีรวบตึงเลยครับ หวีรวบตึงนะครับโก้ด้วยนะครับแล้วอาจจะใช้เครื่องประดับนะครับอาจจะมีเดี๋ยวนี้มี hairpiece ที่จะมาช่วยนะครับหรือหางม้าเอามาต่อซะนะครับมันก็จะทำให้ดูผมเนี่ยมี volume มากขึ้นอันนี้ช่วยได้เยอะมากแล้วก็หวีข้างหน้าเนี่ยให้เรียบซะโก้ด้วยนะครับแล้วก็ดูผมเยอะด้วยครับอีกในกรณีหนึ่งสำหรับผู้หญิงผมบางที่ไม่อยากจะไปยีผมให้ big hair หรือใหญ่โตมากมายผ้าโพกผมหรือ accessory ทั้งหลายที่ตอนนี้เนี่ยกำลังนิยมกันเยอะแยะมากมายบางท่านก็โอ้โหถึงขนาดเอาสิงโตเอาสารพัดสัตว์เอาเขาเรียกว่าเอาสวนสัตว์มาไว้บนศีรษะได้อันนั้นก็เป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งซึ่งไม่น่าแปลกหรือว่าไม่น่าตกใจที่เราจะทำนะครับผ้าโพกผมหรือโบผูกผมเนี่ยสามารถที่จะช่วยทำให้เราดูเป็นผู้หญิง in trend ได้ อีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นท่านที่มีชื่อเสียงมากมายนะครับในวงการแล้วก็ประชาชนเรารู้จักดีก็คือคุณอรนภากฤษฎีนั่นเอง จะเห็นว่าคุณอรนภาเนี่ยจะมีผมทรงเดียวก็คือทรงม้าซึ่งทรงผมก็ชื่อเดียวกับชื่อเล่นนะครับ ทรงคุณอรนภาเนี่ยพอเห็นปั๊บเนี่ยเราจะเห็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งชื่อชิคาโก แล้วก็ผมบ๊อบดังทั่วโลกโดยวีแดนแซซูนนะครับซึ่งเป็น ดีไซเนอร์ระดับโลกของเราซึ่งได้เสียชีวิตไปเมื่อ3 ปีก่อนหน้าโครงหน้าของคุณอรนภาเนี่ย เป็น square เป็นหน้าสี่เหลี่ยมและเหมาะมากกับการไว้ผมทรงม้าหน้าม้านะครับเส้นผมของคุณอรนภาเนี่ยเป็นเส้นผมคนเอเชียแท้เลยซึ่งมีน้ำหนักและทิ้งตัวดิ่งตัวนะครับซึ่งเหมาะกับการไว้ผมบ๊อบมากเลยทีนี้ทำไมถึงบอกว่ามีหลายๆท่านถามแอบกระซิบถามบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมคุณม้าอรนภาเนี่ย ไม่เปลี่ยนทรงเลย ผมมีความลับครับ ความลับอันนี้เนี่ย บอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเธอจะมาเล่นงานผมอยากทราบความลับนี้ หลังไมค์กันได้นะครับทีนี้มาถึงประชาชนทั่วไปบอกว่าทีนี้เป็นปัญหาว่าพออายุเยอะขึ้นแล้วแล้วว่าผมบ๊อบผมม้าเนี่ยนะครับผมบางแล้วมัน ทำยังไงพอลมปลิวมันก็ไม่มีน้ำหนัก มีวิธีครับมีวิธีโดยการทำชิ้นของเป็น hairpiece นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปในหน้าผากตรงนี้นะฮะแล้วคลิปแล้วหวีผมจริงปิดลงมามันก็จะกลืนกันไปได้นะครับบางท่านบอกว่า แม้ว่าอยากไว้ผมหน้าม้ามากเลยนะครับแต่ structure หรือโครงสร้างของเส้นผมกลายเป็นผมที่เปิดขึ้นกลายเป็นแบบว่ามีรอยแสกกลางตลอดเวลา ทำผมหน้าม้าไม่ได้วิธีนี้ก็ใช้ hair piece นะครับแล้วก็มาเสียบเข้าไปแล้วหวีผมตัดผมตัวเองเนี่ยครับบาบังแล้วกลบลงมาวิธีนี้ก็ช่วยได้นะครับหรือบางท่านอาจจะมีหน้าผากที่เถิกมากนะครับอันเนี้ยบางผู้หญิงบางท่านก็อาจจะมีนะครับเหมือนหัวล้านเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ hair piece เข้าไปช่วยได้ไม่เท่านั้นแม้แต่ข้างหลังเองนะครับก็สามารถซ่อน hair piece half wig เนี่ยนะครับเติมเข้าไปได้อีกอันหนึ่งก็คือ half wig half wig ก็คือวิกที่มีผมแค่ครึ่งเดียวแล้วก็หวีจากท้ายทอยจากขมับเนี่ยนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็กบด้วยผมจริงแล้วก็ตัดเป็นบ๊อบลงมาอันนี้ก็สามารถที่ทำให้เส้นผมคนดูหนาแล้วก็ ดูเด็กลงด้วยครับ ครับคำถามว่า คุณอรนภาสามารถจะเปลี่ยนทรงผมได้ไหมได้นะครับเพราะเธอเป็นนางแบบอยู่แล้วแต่ มูลค่าของความเขาเรียกว่าอะไรฮะ human capital ของเธอทุนของเธอที่มีอยู่มันตอนนี้ทรงผมม้าของคุณอรนภาเนี่ยเป็น identity ของตัวเธอไปแล้วนะฮะเป็นอัตลักษณ์นะฮะคำว่าอัตลักษณ์หรือ identity เนี่ย ทางภาษาวิชาการเนี่ยมันมีมูลค่าเหมือนแบรนด์นะฮะทีนี้ถ้าเธอไปเปลี่ยนแบบอื่นเนี่ยมันจะกลายว่าการตอกย้ำแบรนด์ของตัวเธอเองเนี่ยลดลงนะครับอันนี้ไม่เห็นด้วยแต่ว่าถ้ามีกรณีที่จะต้องไปงานหรือไปปาร์ตี้ทำเป็นชั่วคราวนะฮะ short time อย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะทำได้นะครับผมอยากจะแนะนำนะครับสำหรับทรงผมที่เป็นอัตลักษณ์ของบุคคลที่บางทีต้องใช้ personality ในสังคมนะฮะก็มีส่วนสำคัญนะครับเป็นทุนมนุษย์อย่างหนึ่งเหมือนกันครับ
ร่วมสนุกกับทางรายการ To be PROfessional ตลอดเดือนมกราคม 2559 เพียงส่งภาพถ่ายของตัวคุณเองที่มาพร้อมกับเสื้อผ้าหน้าผมในลุคของความเป็น Professional ส่งมาทาง Inbox Facebook To be Pro TV ภาพใดที่สื่อความเป็น Professional ถูกใจคณะกรรมการที่สุด รับไปเลยค่ะ นาฬิกา Orient รุ่น Blue Moon มูลค่า 11,200 บาท ประกาศผู้โชคดีวันที่ 27 มกราคมนี้ค่ะ
และนี่คือทั้งหมดใน To be Professional ประจำสัปดาห์นี้นะครับ รายการที่อัดแน่นไปด้วยสาระความรู้และความบันเทิงนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มพูนทักษะสร้างคน สร้างงาน สร้างอาชีพอย่าง Professional ครับ และหากคุณผู้ชมนะครับมีคำถามเกี่ยวกับเส้นผมนะครับสามารถส่งคำถามของคุณผู้ชมนะครับมาได้ที่ Facebook ของทางรายการนะครับคำถามไหนนะครับที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดรสมศักดิ์ตอบในรายการเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาพูดคุยนะคะกันถึงเรื่องการแนะนำบุคคลให้ผู้อื่นรู้จักค่ะ
จนสุดท้ายเนี่ยผมต้องใช้วิธี psychology นิดหน่อยนะครับต้องถามว่าคุณหมอโทษนะครับ คุณหมอเอาขยะไว้บนศีรษะทำไมเท่านั้นแหละคุณหมอตกใจแล้วบอกจริงเหรอคุณสมศักดิ์